ถ้าเปรียบเทียบเอาแค่เปรียบเทียบรัฐบาลเพื่อไทยครั้งที่แล้วครั้งนี้เนี่ยจะเห็นว่าความกล้าที่จะยืนยันตัวเลขบางตัวเลขเนี่ยก็หายไปในรอบนี้นะครับ
ครับ เมื่อวานพรรคก้าวไกลสุดยอดเปิดแคมเปญใหม่
ค่ะ
เป็นแคมเปญที่ว่ากันด้วยเรื่องเชิญชวนประชาชนให้ร่วมกันส่องนโยบายที่จะแถลงต่อรัฐสภา
ให้ช่วยจับผิดอะ
ไอ้ที่หาเสียงเอาไว้อยู่ในนโยบายหรือไม่
เขาเรียกว่าให้ประชาชนจับผิดอะ
นโยบายที่แถลง
มีไหม
วันที่ 11 กันยามันตรงกันกับสิ่งที่หาเสียงไว้หรือไม่
ค่ะ
โพสต์ใน Facebook ของพรรคก้าวไกลว่า
เราก็โฆษณาไว้เยอะซะด้วยทีนี้ก็ลำบากว้าวุ่นเลยชวนประชาชนตรวจสอบคำแถลงนโยบายคณะรัฐมนตรีที่จะมีการแถลงอย่างเป็นทางการต่อรัฐสภาในวันจันทร์ที่ 11 กันยายน 2566 ที่เคยสัญญากันมั่นเหมาะช่วงหาเสียงเลือกตั้งกันเอาไว้อะไรดีพวกเราก็ต้องจี้ให้ทำต่ออะไรไม่ดีก็ต้องท้วงติงอะไรมีแนวทางที่ดีกว่าก็แนะนำกันไปกันได้
ด้วยความเคารพวันนั้น 11 กันยาต้องสามารถตอบได้ว่าใครเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจ
อืม
รองนายกคนไหนจะดูงานทางด้านความมั่นคงมันมีความหมายงานทางด้านความมั่นคงเอาเฉพาะหน้านะ
ค่ะ
ปัญหาภาคใต้
นี่เรื่องใหญ่นะ
จะบริหารจัดการอย่างไร
สำคัญมาก
หัวหน้าทีมเศรษฐกิจจะเป็นใครกันแน่อันนี้ก็มีนัยสำคัญ
ค่ะ
เพราะกระทรวงเศรษฐกิจมันถูกฉีกเป็นชิ้นๆกระจายไปอยู่กับรองนายกหลายคนและหลายพรรคเหลือเกิน
หลายพรรคเหลือเกิน หลายพรรค อืม
จะเรียงร้อยเข้าหากันอย่างไรนี่ก็คือโจทย์ใหญ่ถ้าวันนั้นยังตอบไม่ชัดยุ่งพอสมควร
ต้องชัดนะ
เราจะต่อสายไปที่
คุณพริศวัชรศิลป์นะคะสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผลิตครับ
สวัสดีครับคุณชัยคุณอมรรัตน์ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับในเบื้องต้นนะสแกนอย่างเร็วๆคุณผลิตตั้งข้อสังเกตคำแถลงที่เตรียมจะแถลงต่อรัฐสภาวันที่ 11 อย่างไรมีกี่ข้อสังเกตที่น่าสนใจครับ
ครับเราก็ได้มีโอกาสศึกษาตัวเอกสารนโยบายมาบ้างนะครับเข้าใจว่า
ครับ
อาจจะยังไม่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการเนาะว่าเป็นฉบับที่จริงหรือเปล่านะครับแต่ว่าก็มีการเช็คนอกรอบกับ
ครับ
สมาชิกที่อยู่ในซีกรัฐบาลนะครับก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นเอกสารตัวจริงซึ่งในเร็วนี้น่าจะมีการเผยแพร่ให้กับสมาชิกรัฐสภาทุกคนนะครับ
ครับ ครับ
ก็จากที่อ่าน ทั้งหมดประมาณ50กว่าหน้ารวมภาคผนวกด้วยเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ในมุมมองข้อสังเกตเบื้องต้นของพรรคก้าวไกลเนี่ยผมคิดว่ามันขาดหาย รายละเอียดอยู่ประมาณ5ส่วน
5 ส่วนครับ
ห้าส่วนเลยนะ
ส่วนที่ 1เนี่ยเราเห็นว่ามันยังขาดเรื่องของเป้าหมายหรือตัวชี้วัดในภาพรวมนะพูดง่ายๆคือเราจะวัดความสำเร็จของการดำเนินนโยบายเหล่านี้อย่างไรนะครับเราเห็นว่าในช่วงการรณรงค์หาเสียงเนี่ย
ครับ
พรรคที่ตอนนี้เป็นแกนนำในรัฐบาลพรรคเพื่อไทยก็มีการพูดถึงเป้าหมายในการทำให้เศรษฐกิจโต 5% นะครับแต่ว่า
ครับ
ค่ะ
มาดูในตัวนโยบายก็ไม่มีการคอมมิตเรื่องของเป้าหมายในลักษณะเช่นนี้นะครับหรือว่าถ้าเราไปดูในนโยบายด้านอื่นๆอย่างเช่นเรื่องการศึกษาก็ไม่ได้มีการคอมมิตว่า
อืม ครับ
จะทำให้อันดับหรือคะแนนประเทศไทยในการประเมินปีซ่าสูงขึ้นหรือไม่นะครับหรือว่าอย่างเมื่อวานที่นายกเศรษฐาไปงานเกี่ยวกับการต่อต้านการทุจริตก็มีการพูดว่าต้องการจะให้การทุจริตลดลงแต่ก็ยังไม่ได้มีการคอมมิตว่าจะทำให้ดัชนีภาพลักษณ์การทุจริตที่ประเมินโดยองค์กร Transparency International หรือว่าความโปร่งใสนานาชาติเนี่ยดีขึ้นหรือไม่อย่างไรเพราะก็เป็นตัวชี้วัดที่ประเทศไทยก็ตกลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับอันนี้คืออย่างที่หนึ่งคือยังคงขาดเป้าหมายในตัวเอกสารที่จะใช้ในการวัดความสำเร็จนะครับ อย่างที่สองที่ผมสังเกตนะครับคือ หลายนโยบายเนี่ยแม้จะมีการพูดถึง ตัวหัวข้อเนี่ยแต่ยังขาดรายละเอียดที่สำคัญโดยเฉพาะเรื่องของตัวเลขนะครับผมเปรียบเทียบตัวอย่างหนึ่งที่ค่อนข้างเห็นชัดนะครับสมมติเราเปรียบเทียบคำแถลงนโยบายของรัฐบาลเพื่อไทยครั้งที่แล้วคือรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์กับรัฐบาลเพื่อไทยในครั้งนี้เนี่ยจะเห็นว่าถ้าเราย้อนไปดูเอกสารของรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยจะเห็นว่ามีการคอมมิตนะครับว่าเรื่องของค่าแรงเนี่ยจะต้องไม่ต่ำกว่า300 บาทนะครับมีการพูดถึงชัดเจนนะครับแต่ว่าพอมา ในรอบนี้เนี่ย ตัวเลขเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยหายไปนะครับเป็นการใช้คำพูดว่าค่าแรงขั้นต่ำที่เป็นธรรมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าถ้าเปรียบเทียบเอาแค่เปรียบเทียบรัฐบาลเพื่อไทยครั้งที่แล้วครั้งนี้เนี่ยจะเห็นว่าความกล้าที่จะยืนยันตัวเลขบางตัวเลขเนี่ยก็หายไปในรอบนี้นะครับ ข้อสังเกตที่3นะครับคือ มีบางนโยบายที่ขาดเรื่องของ action plan นะครับที่เป็นรูปธรรมนะครับผมยกตัวอย่างอย่างเช่นประเด็นที่หลายคนจับตามองคือเรื่องรัฐธรรมนูญ ในช่วงของการรณรงค์เลือกตั้งเนี่ยจะเห็นว่าพรรคเพื่อไทยหรือแม้กระทั่งในช่วงของกระบวนการจัดตั้งรัฐบาลพรรคเพื่อไทยก็พูดชัดว่าต้องการให้มีสสรมาร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับแต่คำว่าสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือว่าสสรเนี่ยไม่อยู่ในเอกสารนโยบายเลยนะครับ
ไม่ได้ระบุถึงสภาร่างเลยนะฮะไม่ได้ระบุเลยนะ
ครับความจริงถ้าไปดูในย่อหน้าที่พูดถึงเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ยความจริงพูดไปกว้างมากจริงๆนะครับ คำศัพท์ที่ใช้เนี่ยคือบอกว่าจะมีการหารือถึงแนวทางเรื่องประชามติแล้วก็หารือถึงแนวทางในการจัดทำรัฐธรรมนูญนะครับเพราะฉะนั้นไม่ได้มีการยืนยันเลยว่าจะมีประชามติหรือไม่ไม่ได้มีการยืนยันเลยว่ากลไกในการแก้ไขหรือว่าจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยเป็นสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือไม่และจะมีองค์ประกอบอะไรนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือขาดที่3นะครับ อย่างที่4เนี่ยผมคิดว่ามันขาดเรื่องของกรอบเวลาด้วยนะครับ
กรอบเวลา
อันนี้ก็เปรียบเทียบกับ ของเอกสารนโยบายของรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์อย่างรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยจะมีการแบ่งชัดเจนว่าอะไรเป็นนโยบายที่จะดำเนินการใน4ปีและก็อะไรเป็นนโยบายเร่งด่วนที่เขาคอมมิตเลยว่าจะดำเนินการในปีแรกนะครับพอมารอบนี้เนี่ยถึงแม้มีความพยายามในการแบ่งนโยบายกรอบระยะสั้นระยะกลางระยะยาวเนี่ยแต่ไม่ได้มีการระบุกรอบเวลาไว้นะครับในฐานะฝ่ายค้านต้องทำหน้าที่ในการตรวจสอบหรือว่าประชาชนที่ต้องการจะรับรู้ว่ากรอบเวลาเป็นยังไงเนี่ยก็อาจจะไม่ได้รับความชัดเจนตรงนี้นะครับส่วนอย่างสุดท้ายครับคุณดนัยคือขาดที่5เนี่ยคือมีนโยบายหลายอย่าง ที่ตกหล่นไปเลยอันนี้คือเราเข้าใจว่ามันเป็น บริบทของรัฐบาลผสมเพราะฉะนั้นมันคงต้องมีการประนีประนอมกันในส่วนของนโยบายแต่ว่ามีนโยบายไฮไลท์หลายอย่างของทางพรรคแกนนำอย่างพรรคเพื่อไทยที่ไม่ปรากฏในเอกสารนโยบายเลยนะครับผมยกตัวอย่างอย่างเช่นในช่วงเลือกตั้งมีการพูดถึงการพยายามจะจัดให้มีการเลือกตั้งผู้ว่าในจังหวัดที่พร้อม
ครับ
นะครับแต่ตอนนี้คำว่าเลือกตั้งผู้ว่าก็ไม่ปรากฏอยู่นะครับมีการพูดถึงผู้ว่า CEO นะครับซึ่ง
ครับ
ก็ยังไม่ได้ระบุชัดว่ารายละเอียดเป็นอย่างไรแต่ถ้าเราจะอ้างอิงจากแนวคิดผู้ว่า CEO สมัยรัฐบาลคุณทักษิณที่เคยมีการพูดคุยกันเนี่ยก็ไม่ได้เป็นลักษณะของการเลือกตั้งผู้ว่าหรือว่าการให้ผู้ว่านั้นมีความยึดโยงกับประชาชนผ่านคูหาเลือกตั้งนะครับ
ครับ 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 ครับ
อย่างนโยบายเรื่องซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยแม้จะมีการระบุถึงเรื่องหนึ่งครอบครัวหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์แต่ว่า ส่วนอื่นๆที่ประชาชนจับตาดูอย่างเช่นการจัดตั้งองค์กรที่เรียกว่า THACCA เพื่อมาช่วยอำนวยความสะดวกเรื่องการส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์เนี่ยอันนี้ก็หายไปเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ โอเค
อันนี้คือเป็นข้อสังเกตเบื้องต้นนะครับในส่วนของว่าอะไรที่มันขาดหายไปบ้างนะครับแล้วก็ทางเราก็เพื่อความเป็นธรรมของรัฐบาลก็จะเตรียมคำถาม
ครับ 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 ครับ
ในส่วนที่เรายังสงสัยอยู่นะครับก็จะมีโอกาสให้รัฐบาลได้ชี้แจงหากว่า
ครับ ครับ ครับ
ความจริงมีรายละเอียดแล้วแต่เพียงแต่ไม่ปรากฏในเอกสารนะครับแต่ผม
โอเค
อยากจะชี้ให้เห็นว่า ผมคิดว่าเหตุผลหนึ่งที่ให้ผมวิเคราะห์ว่าทำไมรายละเอียดเหล่านี้มันเหมือนจะ
ครับ
ขาดหายไปจากเอกสารเนี่ย
อืม
ค่ะ
คือผมคิดว่ามันเป็นอาการของรัฐบาลผสมหลายพรรค
ครับ
ที่อาจจะมีจุดยืนและนโยบายที่ผ่านมาที่ค่อนข้างแตกต่างกัน
ครับ
พอมีหลายพรรคที่มีจุดยืนและนโยบายที่แตกต่างกันพอมารวมกันเป็นรัฐบาลเนี่ยถ้าไม่ได้มีการพูดคุยกันอย่างชัดเจนมาก่อน ว่าพอจัดตั้งรัฐบาลแล้วจะเดินนโยบายของใครหรือว่านโยบายที่มันขัดแย้งกันหรือมันต้อง แย่งชิงงบประมาณกันในการมาดำเนินการเนี่ยจะทำมาในก่อนหลังเนี่ยพอถ้าไม่ได้คุยตกผลึกตรงนี้มาก่อนเนี่ยมันก็เลย
ครับ ครับ
เป็นเรื่องที่ไม่น่าแปลกใจที่ทำไมพอถึงวันที่มีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาเนี่ยมันยังถึงขาดรายละเอียด
อือฮึ ครับ
เหล่านี้อยู่เพราะว่าหมายความว่าอาจจะเป็นไปได้ว่ายังคุยกันไม่จบทั้งหมดครับ
ครับ ครับสรุปแล้วนะคุณผลิตฮะสรุปก็คือว่าเขาเขียนนโยบายเขาแถลงนโยบายแบบหลวมๆและเปิดช่องให้สามารถดิ้นได้เกือบจะทุกเรื่องตลอดเวลานะครับมันจะทำให้เกิดพลานุภาพในการเคลื่อนปัญหาของประเทศไหมครับวิจารณ์นิดหนึ่ง
ครับคือผมคิดว่าก็เข้าใจว่าการทิ้งไว้กว้างๆในลักษณะนี้เนี่ยก็ทำให้เขาอาจจะมีความยืดหยุ่นมากขึ้นในการบริหารจัดการเนี่ยเช่นอย่างที่ผมบอกคือถ้าสมมติว่าทางพรรคร่วมรัฐบาลเองยังตกลงกันไม่ได้ในบางประเด็นเนี่ย
ครับ ครับ
เขียนไว้กว้างๆลักษณะนี้เนี่ยมันก็เป็นการเปิดกว้างแต่ผมมองว่าในมุมของ
ครับ
กลไกรัฐสภาแล้วก็ ครรลองประชาธิปไตยเนี่ยความจริงต้องบอกว่ากระบวนการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาเนี่ยมันเป็นกระบวนการที่มีความสำคัญมากนะครับเพราะมันถือว่าเป็นสัญญาประชาคมครั้งแรก
ครับ
ที่รัฐบาลนั้นจะให้กับประชาชนว่าใน4 ปีข้างหน้าเนี่ยจะดำเนินการอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
ความชัดเจนรายละเอียดต่างๆเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าไม่ใช่แค่ทางพรรคก้าวไกลหรือว่าประชาชนทุกคนนั้นก็คาดหวังนะครับเพื่อจะได้เห็นความชัดเจนว่ารัฐบาลเนี่ยจะขยับเขยื้อนประเทศไทยไปในทิศทางไหนในช่วงปีข้างหน้า
ครับ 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 ครับถ้ามองในมิติของประเทศ เขียนนโยบายแบบดิ้นได้หลวมๆยืดหยุ่น
อืม
อะไรที่ตกลงกันไม่ได้ระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลก็เว้นวรรค ก็ไม่ปฏิบัติก็ไม่ทำอะไรกันนะครับในมิติของประเทศมันเสียหายไหม
อืม
คือผมคิดว่า สิ่งที่เราต้องการตอนนี้คือความชัดเจนใช่ไหมครับว่า
ครับ
รัฐบาลเนี่ยจะดำเนินการ ไปในทิศทางไหนจะขับเคลื่อนประเทศไปในทิศทางไหนแต่ผมคิดว่า
อืมอืม ครับ ครับ
ต้องยอมรับว่าด้วยสภาวะของรัฐบาลปัจจุบันที่มัน
ครับ
เป็นการรวมตัวกันของพรรคการเมืองที่เราก็เห็นว่าตลอดระยะเวลา4
ครับ
ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มี
ครับ
ข้อขัดแย้งเรื่องนโยบายกันพอสมควรนะครับอย่างพรรคแกนนำอย่างพรรคเพื่อไทยเองก็มีการวิพากษ์วิจารณ์การดำเนินงานของนโยบายของรัฐบาลเดิมนะครับพอสมควรเนี่ยแล้ววันนี้พอมารวมกันเนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่ประชาชนจับตาดูคือว่าไอ้นโยบายหรือจุดยืนที่มันขัดแย้งกันเนี่ยจะเดินหน้าต่ออย่างไรนะครับอย่างผมยกตัวอย่างอย่างรูปธรรมเลยอย่างเรื่องรัฐธรรมนูญนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
ในการรณรงค์ของพรรคเพื่อไทยเนี่ยชัดเจนมากว่าเห็นถึงปัญหาของรัฐธรรมนูญ 60 ทั้งที่มากระบวนการเนื้อหาแล้วก็มีการสนับสนุนให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยสสรที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน
ครับ ครับ
แต่ในอีกขั้วหนึ่งเนี่ยเราเห็นอย่างพรรครวมไทยสร้างชาติซึ่งไม่ได้อยู่ในสภาชุดที่แล้วเนี่ยแ
ครับ
ค่ะ
ต่จากการรณรงค์ในช่วงของการเลือกตั้งเนี่ยก็เห็นว่ามีท่าทีที่ค่อนข้างไม่ได้สนับสนุนการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่สักขนาดนั้นนะครับแล้วก็
ครับ ครับ
ไม่ได้คอมมิตเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญในประเด็นอะไรสักเท่าไหร่
ครับ
นะครับพอมีสองพรรคนี้มารวมกันเนี่ยอย่างใครที่สนใจประเด็นเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ยก็จับตาดูว่าแล้วมันจะออกมาเป็นนโยบายแบบไหน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ที่สิ่งที่มันออกมาเนี่ยมันกลายเป็นข้อความที่มีลักษณะที่กว้างมากนะครับคือแค่บอกว่าจะมีการหารือร่วมกัน
ครับ
ถึงเรื่องการจัดประชามติหารือร่วมกันถึงเรื่องการจัดทำ
ครับ
รัฐธรรมนูญนะครับมันก็เลยทำให้คนที่คาดหวังเห็นความชัดเจนตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
ก็ยังไม่ได้รับความชัดเจนในลักษณะนั้นนะครับแล้วผมคิดว่ามันก็เลยทำให้
ครับ
มันคาดการณ์ได้ยากว่าต่อไปนี้เนี่ย ประเทศไทยจะเดินไปในทิศทางไหนหรือว่าถ้าจะยกตัวอย่างของเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ยว่าใน4
ครับ
ปีข้างหน้านี้ตกลงเราจะมีสสรที่มาจากการเลือกตั้งหรือไม่ตกลงเราจะมีการจัดทำ
ครับ
ค่ะ
รัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่
ครับ
ค่ะคุณบริคะถ้าหาเสียงแบบนี้แล้วไม่ต้องทำตามนโยบายจะอ้างข้อจำกัดอะไรก็ตามเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆมันจะไม่มีอะไรมาจัดการที่จะควบคุมนักการเมืองกับการหาเสียงกับการที่เอาไป action เหรอคะ
ความจริงประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ผมตั้งข้อสังเกตไว้ตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งนะถ้าจำได้ในเวทีเลือกตั้งสิ่งที่ผมย้ำเสมอคือว่าไม่ว่าพรรคไหนจะร่วมกับพรรคไหนเป็นรัฐบาลเนี่ยสิ่ง
ครับ
ค่ะ
ที่ผมคิดว่าสำคัญว่าควรจะต้องมี ในการเมืองไทยคือ MOU นะครับที่ระบุรายละเอียดชัดเจนเลยว่า
ครับ
รัฐบาลผสมจะขับเคลื่อนนโยบายอะไรบ้างนะครับเพราะเรามันเป็นที่เข้าใจได้ครับว่าพอมันมีหลายพรรคการเมืองมาร่วมกันเนี่ยมันถ้าไม่ได้เป็นรัฐบาลพรรคเดียวเนี่ยมันอาจจะมีบางนโยบายที่อาจจะต้องประนีประนอมกันแต่สิ่งที่ผมคิดว่ามันควรต้องชัดเจนก่อนที่จะมีการเลือกนายกก่อนที่จะมีการจัดตั้งรัฐบาลสำเร็จเนี่ยก็คือการมาตกผลึกร่วมกันว่าอะไรจะทำอะไรจะไม่ทำนะ
ครับ อืม ครับ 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 ครับ
อืม
ครับ
โอเค
ค่ะ
ซึ่งพอมันไม่มี MOU ตรงนี้มันก็เลยไม่มีอะไรอ้างอิงในการมา
ครับ ครับ
บังคับให้ต้องทำ
ประเมิน นะครับหรือ
โอเค
อืม
ว่าติดตามการทำงานของ
ค่ะ
ครับ
รัฐบาลนะครับ
ครับครับ
แล้วอย่างถ้าเราดูอย่างอ้างอิงรัฐบาลชุดที่แล้วก็ได้ครับเป็นรัฐบาลผสมเช่นกันแล้วก็ไม่ได้มี MOU ชัดนะครับตอนจัดตั้งรัฐบาลพอผ่านมา4
ครับ
ปีเนี่ยประชาชนทวงถามว่านโยบายที่พรรคนี้หาเสียงไป
ครับ
ค่ะ
ตกลงไม่ทำแล้วหรือก็จะมีการโทษพรรคร่วมกันนะครับพรรค
โอเค
อ่า
A ก็ไปโทษพรรคร่วม B ว่าเขาไม่เห็นด้วยพรรค B ก็มาโทษพรรค A ท้ายสุดแล้วมันก็ไม่มีกลไกรับผิดรับชอบเกิดขึ้น
ครับ
ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย แน่นอนพอมันไม่มี MOU ที่ละเอียดก่อนจัดตั้งรัฐบาลเราก็คาดหวังว่าอย่างน้อยนโยบายที่แถลงต่อรัฐสภาเนี่ย
ครับ
จะมีรายละเอียดตัวชี้วัด
ครับ
หรือว่าตัวเลขที่มันสามารถนำมาใช้ในการประเมินการทำงานของรัฐบาลได้ครับก็ยังไงถึงแม้ไม่มีในเอกสารครับพรรคก้าวไกลก็จะทำเต็มที่ในการทวงถามสิ่ง
ครับ โอเค ครับ ครับ
ค่ะ
เหล่านี้ในที่ประชุมรัฐสภาแล้วก็หวังว่าจะไม่ลดเหลือแค่วันเดียวนะครับเมื่อกี้เห็นคุณดนัยบอกว่าจะเหลือแค่วันที่11ใช่ไหมครับซึ่ง
ครับ ใช่ครับ
อันนี้ถือว่าเป็นกรอบเวลาที่น้อยมากนะครับ
ค่ะ
ครับ
ขนาดรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์รอบที่แล้วเนี่ยก็ยังมีการวางกรอบเวลาอภิปรายไว้2วันเต็มนะครับ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวต้องไปตกลงกันอีกที
เอาละครับก็หวังว่า 11 กันยายนายกเศรษฐาคงจะตอบคำถามของคุณพนิษฐ์ได้ครบทุกข้อนะครับก็คาดหวังไว้ดังนั้นครับขอบพระคุณมากครับ
ชัดขึ้น ขอบพระคุณนะคะคุณพริษฐ์ค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ค่ะคุณพริษฐ์วัชรศิลป์นะคะสสบัญชีรายชื่อก้าวไกล
ก็เอาไอติมมาชำแหละนโยบายของนายกเศรษฐานั่นแหละที่จะแถลงวันที่ 11นั่นแหละ
ตั้งธงให้5ประเด็นดูกันง่ายๆค่ะ
5 ประเด็น 5 ประเด็นน่าสนใจนะแต่ละประเด็นเมื่อไล่เรียงกันลงไปเอา5ประเด็นเอา5ข้อสังเกตหรือ 5 กรอบมองของไอติมมาทาบกับ52แผ่นของนายกเศรษฐามันก็เห็นปัญหาอย่างที่ไอติมเขาชี้จริงๆนะ
ใช่มันดูง่ายขึ้น เป็นตัวตั้ง ใช่มันเป็นวางกรอบใหญ่ให้เห็นภาพชัดแล้วก็ดูง่ายขึ้นด้วยรอติดตามแล้วกัน
โอเค พักสักครู่
ช่วงหน้า
ในช่วงหน้า จะบอกว่าเรื่องทุเรศทุเรศได้ไหม
<laughs> เหรอ
ทำกันไปได้
ออกอากาศได้ใช่ไหมคำนี้ไม่น่าเกลียดนะ
มันหยาบคายตรงไหนอะ
<laughs> ไม่หยาบคายค่ะ
หมาแก่อุบาท
<laughs> อ๋อด่าตัวเองได้อย่าไปด่าคนอื่นนะ
หมาแก่ทุเรศ
<laughs> ได้ด่าตัวเองได้โอเค
หมาแก่อุจาด
<laughs> เอาเลยเต็มที่เลย อ่ะ
หมาแก่ห่วยแตก
เดี๋ยว
โอเคคืออย่างนี้เอางี
เอาละเรื่องเนี้ย้
เชื่อไหมครับเกิดขึ้นได้อย่างไรหลังยุบสภา
ย้ำนะ
ย้ำนะหลังยุบสภา 20 มีนา 2566 ระดับรัฐมนตรีบางกระทรวงยังทัวร์ต่างประเทศอุตลุดไปหมด
ปีเนี้ย เดี๋ยวเขาทำแผนจนถึงกันยาเลยนะเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันว่าทัวร์อะไรจะอุตรุดขนาดนั้นพักสักครู่แล้วกลับมาตามกันต่อเรื่องนี้ค่ะ